Cardilite ที เอช ความจริงคือยาอะไรดีไหมราคา and ซื้อที่ไหน รีวิวพันทิปมีอย.ไหม ส่วนประกอบสรรพคุณกินตอนไหน Cardilite เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วยในการควบคุมความดันโลหิตให้คงที่ ลดไขมันในเลือด ช่วยให้ระบบไหลเวียนของเลือดทำงานอย่างสม่ำเสมอ และส่งเสริมสุขภาพหัวใจผลิตภัณฑ์นี้ช่วยบรรเทาอาการปวดหัว เวียนศีรษะ ตาลาย และหัวใจเต้นเร็วในผู้ที่มีความดันโลหิตสูง รวมทั้งช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์เพื่อปรับปรุงภาวะไขมันในเลือดผิดปกติ ในระหว่างการใช้ Cardilite ยังมีส่วนผสมจากธรรมชาติ เช่น สารสกัดขึ้นฉ่ายผงกระเทียมผง ลูกเดือย สารสกัดขมิ้นชัน และผงมะกอก ซึ่งมีสรรพคุณช่วยละลายลิ่มเลือด ป้องกันการเกาะตัวของเกล็ดเลือด เพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนรุนแรงในผู้ป่วยความดันโลหิตสูง เช่น โรคหลอดเลือดสมอง โรคหัวใจขาดเลือดหัวใจล้มเหลวไตวาย และการสูญเสียการมองเห็นเป็นต้น หลังจากเปิดตัวมากว่า สาม ปี Cardilite ได้รับความไว้วางใจจากผู้ใช้มากกว่า สามแสนแปดหมื่น คน และได้รับการรับรองอย่างเข้มงวดจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา กระทรวงสาธารณสุข ผลิตภัณฑ์นี้ผลิตตามมาตรฐาน จี เอ็ม พี จี เอช พี เอส เอฟ เอส เอส ซี สองสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ ไอ เอส โอ สองสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ เอช เอ ซี ซี พี และใช้สูตรที่ปลอดภัยจากสมุนไพรธรรมชาติ ดังนั้นหากใช้อย่างถูกวิธีจะไม่มีผลข้างเคียงต่อร่างกายแน่นอน Cardilite คือยาอะไร แคปซูล Cardilite เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่สกัดจากส่วนผสมจากธรรมชาติ ห้า ชนิด ซึ่งมีประสิทธิภาพในการช่วยลดความดันโลหิต ปรับให้ระดับความดันโลหิตอยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัย ช่วยปรับปรุงการหมุนเวียนของเลือด และเสริมสร้างสุขภาพของหัวใจ นอกจากนี้ยังช่วยลดไขมันในเลือด ลดระดับคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ ช่วยบรรเทาอาการปวดหัวเวียนศีรษะหัวใจเต้นเร็ว และยังช่วยป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่อันตรายจากความดันโลหิตสูง เช่นโรคหลอดเลือดสมอง โรคกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน โรคหัวใจล้มเหลวไตวายโรคหลอดเลือดหัวใจและความเสียหายที่จอประสาทตาเป็นต้น เนื่องจากโรคความดันโลหิตสูงเป็นหนึ่งในโรคที่อันตรายที่สุดในปัจจุบัน ไม่เพียงแต่ทำให้ค่าความดันโลหิตสูงขึ้นเรื่อยๆ แต่ยังขัดขวางการไหลเวียนของเลือด ทำให้หัวใจต้องทำงานหนักขึ้นส่งผลให้ผู้ป่วยมักประสบปัญหาต่างๆ เช่น อ่อนเพลียปวดหัวเวียนศีรษะหัวใจเต้นเร็วปวดต้นคอหูอื้อตามัวหายใจลำบากขาและมือชาเป็นต้น ผู้ป่วยความดันโลหิตสูงยังต้องเผชิญกับภาวะแทรกซ้อนที่อันตรายมากมาย เพราะตามสถิติขององค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู โรคความดันโลหิตสูงจะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดสมอง สโตรก ในผู้ป่วยมากถึง สิบ เท่าของคนปกติ นอกจากนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยที่เป็นอัมพาตมีความเกี่ยวข้องกับความดันโลหิตสูง โรคความดันโลหิตสูงจะทำให้เกิดภาวะหัวใจล้มเหลวสูงกว่าคนปกติถึง สามถึงสี่ เท่า จากข้อมูลของสมาคมโรคหัวใจแห่งประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยภาวะหัวใจล้มเหลวมักมีประวัติเป็นความดันโลหิตสูง นอกจากนี้โรคความดันโลหิตสูงยังเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด หัวใจขาดเลือด ไตวาย และความเสียหายต่อดวงตาเป็นต้น แคปซูล Cardilite ถูกผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ ห้า ชนิด ซึ่งได้รับการพิสูจน์ประสิทธิภาพสำหรับผู้ป่วยความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง และผู้ที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดสมอง หลังจากเปิดตัวมากว่า สาม ปี ปัจจุบัน Cardilite เป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่ช่วยควบคุมความดันโลหิตที่ดีที่สุดในตอนนี้ ผลิตภัณฑ์ Cardilite ได้รับการรับรองคุณภาพจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา กระทรวงสาธารณสุขแห่งประเทศไทย และได้รับอนุญาตให้จำหน่ายในทั่วประเทศ โดยมีหมายเลขทะเบียน เจ็ด สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด หก สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า สี่ สิ่งสำคัญคือเพื่อให้ได้รับการรับรองที่มีความน่าเชื่อถือนี้ ผลิตภัณฑ์ Cardilite ต้องผ่านการตรวจสอบ แปด ครั้ง โดยผู้เชี่ยวชาญจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา กระทรวงสาธารณสุขจะพิจารณาส่วนประกอบและสรรพคุณในการลดความดันโลหิตอย่างละเอียด แน่นอนว่าเมื่อการันตีว่า Cardilite ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพจึงจะได้รับการรับรองคุณภาพจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา และอนุญาตให้จำหน่ายในทั่วประเทศ ปัจจุบันสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุขเป็นหน่วยงานทางการแพทย์ชั้นนำที่มีความน่าเชื่อถือและอำนาจสูงสุดในประเทศไทย ดังนั้นเมื่อได้รับการรับรองจากหน่วยงานนี้ เราสามารถมั่นใจในประสิทธิภาพและการควบคุมความดันโลหิตของแคปซูล Cardilite ได้อย่างแน่นอน แหล่งที่มาของผลิตภัณฑ์ Cardilite แคปซูล Cardilite ผลิตโดยบริษัทแน็พ ไบโอเทคจำกัด เน บี ไอ โอ ที อี ซี ซึ่งเป็นบริษัทเภสัชกรรมที่มีชื่อเสียง ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสิบแปด และมีประสบการณ์กว่า เจ็ด ปีในอุตสาหกรรมยาโดยเชี่ยวชาญในการผลิตผลิตภัณฑ์เสริมสุขภาพจากสมุนไพรธรรมชาติ ที่อยู่ เศษ เจ็ดสิบเจ็ดส่วนสิบห้า หมู่ เจ็ด ตำบลคลองโยง อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม เจ็ดสามหนึ่งเจ็ดศูนย์ บริษัทแน็พ ไบโอเทค มีระบบการผลิตที่ทันสมัยได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี เอฟ เอส เอส ซี สองสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ ไอ เอส โอ สองสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ จี เอช พี เอส เอช เอ ซี ซี พี เอช เอ แอล เอ แอล และใช้เทคโนโลยีนาโนขั้นสูงในการผลิตเพื่อให้มั่นใจในคุณภาพของผลิตภัณฑ์ Cardilite ดีไหม Cardilite เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ออกแบบมาสำหรับผู้ที่มีภาวะความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง โดยใช้ส่วนผสมจากสมุนไพรธรรมชาติ ผลิตภัณฑ์นี้ได้รับการรับรองคุณภาพจากองค์การอาหารและยา กระทรวงสาธารณสุข และได้รับอนุญาตให้จำหน่ายมาเป็นระยะเวลากว่า สาม ปีแล้ว แคปซูล Cardilite จะช่วยลดและควบคุมความดันโลหิตให้อยู่ในระดับที่ปลอดภัย ต่ำกว่าเศษ หนึ่งร้อยยี่สิบส่วนแปดสิบ มิลลิเมตรปรอท ผ่านหลายกลไกการทำงาน เช่น การขยายหลอดเลือด การขับปัสสาวะ การยับยั้งช่องทางแคลเซียม การยับยั้งตัวรับแองจิโอเทนซิน เอ อาร์ บี เอส การยับยั้งเอนไซม์แองจิโอเทนซินคอนเวอร์ติงเอนไซม์ เอซ การลดไขมันในเลือด การกำจัดคอเลสเตอรอลตัวร้าย และการลดไตรกลีเซอไรด์ในหลอดเลือด คุณจะเห็นความดันโลหิตลดลงในไม่กี่วันแรก และสามารถตรวจวัดได้จากเครื่องวัดที่บ้าน นอกจากนี้เมื่อความดันโลหิตอยู่ในระดับที่ปลอดภัยและการไหลเวียนของเลือดดีขึ้น Cardilite ยังช่วยให้ผู้ป่วยรู้สึกดีขึ้นจากอาการอ่อนเพลีย เวียนหัว มึนงง ปวดศีรษะ มือสั่น หรือหัวใจเต้นเร็ว ซึ่งเป็นอาการที่พบได้บ่อยในผู้ป่วยความดันโลหิตสูง เนื่องจากอาการส่วนใหญ่เหล่านี้เกิดจากความดันโลหิตสูงที่สร้างความดันให้กับหลอดเลือด ไม่เพียงแต่ทำให้หลอดเลือดหดตัวและขัดขวางการไหลเวียนของเลือดเท่านั้น แต่ยังทำให้หัวใจต้องบีบตัวมากขึ้น และส่งผลให้เกิดอาการต่างๆที่ได้กล่าวถึงข้างต้น เมื่อใช้เป็นระยะเวลา สามถึงสี่ สัปดาห์ Cardilite จะช่วยควบคุมความดันโลหิตให้มีความเสถียรอย่างปลอดภัยในระยะยาว โดยไม่เกิดการเพิ่มขึ้นของความดันอย่างฉับพลันอีก ผลิตภัณฑ์นี้ยังช่วยลดไขมันในเลือด ปรับปรุงสุขภาพหัวใจ ยับยั้งการรวมตัวของเกล็ดเลือด ป้องกันการเกิดลิ่มเลือด เพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนจากโรคหลอดเลือดสมองสูง และการกล้ามเนื้อหัวใจตาย เพราะหากลิ่มเลือดมีขนาดใหญ่และเคลื่อนที่ไปที่สมอง อาจทำให้เกิดภาวะโรคหลอดเลือดสมองสูง หากลิ่มเลือดเคลื่อนที่ไปที่หัวใจ อาจทำให้เกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตาย ซึ่งอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ ดังนั้น Cardilite จะเสริมสารอาหารที่จำเป็นเพื่อช่วยขจัดลิ่มเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพ และช่วยปกป้องสุขภาพในระยะยาวจากความเสี่ยงของภาวะแทรกซ้อน ตัวอย่างเช่น Cardilite ให้ผงขมิ้น ซึ่งมีสารเคอร์คิวมินและอะโรเมติกเทอร์เมอโรน สารสกัดขึ้นฉ่าย ที่มีสารบาติลทไลท์และผงมะกอก ที่มีสารอาหารกรดโอเลอิก ซึ่งทั้งหมดนี้มีสรรพคุณช่วยละลายลิ่มเลือด ยับยั้งการก่อกลุ่มของเกล็ดเลือด เพื่อป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดสมองและหัวใจวายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนประกอบในผลิตภัณฑ์ Cardilite ยังช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดภาวะหัวใจล้มเหลว ไตล้มเหลว ความเสียหายของเส้นประสาท การสูญเสียการมองเห็นและป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่อันตรายสำหรับผู้ป่วยที่มีความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง โรคหัวใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ Cardilite มีประสิทธิภาพหรือไม่ ผลิตภัณฑ์ Cardilite มีประสิทธิภาพสูงสำหรับผู้ใช้เนื่องจากผลิตจากส่วนผสมธรรมชาติ ห้า ชนิด ซึ่งทั้งหมดมีประสิทธิภาพสูงในการช่วยรักษาผู้ป่วยที่มีภาวะความดันโลหิตสูงและไขมันในเลือดสูง โดยเฉพาะในกระบวนการผลิตผลิตภัณฑ์ Cardilite ยังได้รับการใช้เทคโนโลยีนาโนที่ทันสมัย ซึ่งช่วยแยกส่วนผสมต่างๆ ให้อยู่ในรูปของโมเลกุลขนาดเล็กพิเศษ เพียงไม่กี่นาโนเมตร ด้วยขนาดที่เล็กเช่นนี้ เมื่อทานเข้าไปส่วนผสมทั้งหมดของ Cardilite จะถูกดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว และจะถูกส่งไปที่หลอดเลือดและหัวใจมากที่สุด รับประกันว่าบริเวณเหล่านี้มีสารอาหารที่สูงที่สุด และยังคงอยู่ในที่นี่เป็นระยะเวลานาน เมื่อไปถึงหลอดเลือดและหัวใจ Cardilite จะช่วยเสริมสารอาหารเพื่อกำจัดปัจจัยที่ก่อให้เกิดการอุดตันในหลอดเลือด ยับยั้งตัวรับแองจิโอเทนซิน เอ อาร์ บี เอส ยับยั้งเอนไซม์ Converting Angiotensin เอ ซ ปิดกั้นช่องทางแคลเซียม ที่ยับยั้งตัวรับอัลฟา กระตุ้นการผลิตโน ช่วยให้หลอดเลือดขยายตัวลดความต้านทานจากภายนอก เพื่อช่วยลดและควบคุมความดันโลหิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ Cardilite ยังช่วยให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้น ลดไขมันในเลือดลดอาการเวียนหัวมึนงงและหัวใจเต้นเร็วสำหรับผู้ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ยังช่วยป้องกันการเกิดลิ่มเลือด เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของหัวใจ ไตการมองเห็นสมองและป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นกับอวัยวะเหล่านี้